ค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่หลวงพ่อท่านจะมาเดินรับข้าวสารอาหารแห้งนะคะ เป็นสะพานบุญให้กับทางประเทศศรีลังกาแล้วนะคะ ก็เจ้าหน้าที่นะคะ ของทางอำเภอบ้านบึงก็ได้มาช่วยด้วยนะคะ หลวงพ่อก็เตรียมตัวนะคะในการเดินบิณฑบาตในครั้งนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ที่มาช่วยงานนะคะ รับบุญกันทั่วหน้าเลยค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ อาจารย์ไก่แห่งศูนย์กสิกรรมมาบเอื้องแล้วก็เด็กๆภูทะเลนะคะ อาจารย์ไข่
คุณยายแข็งแรงนะจ๊ะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
พี่น้องไทยที่รักทุกท่าน
จัตตาโรธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพาลัง
ฟังท่านผู้ชมครับวันสุดท้าย นี้เพื่อช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องชาวศรีลังกาของเราวันสุดท้ายแล้ว ท่านที่เคารพรักทั้งหลายไหว เราก็เมตตาอารีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญขอเจริญพร พี่น้องที่รักทั้งหลายวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
วันสุดท้ายแล้วขอเชิญขอเชิญ ร่วมกันทำบุญใหญ่ร่วมกันท่านพี่น้อง
จัตตารโอธรรมาวัฏันติ
ไทยที่รักทั้งหลาย
อายุวันโนสุขังพ
พี่น้องชาวศรีลังกาลำบากมากตอนนี้ลำบากจริงๆเราว่าลำบากแล้วจากโควิดเศรษฐกิจของเแต่ก็พี่น้องชาวศรีลังกาเนี่ยลำบากหนักยิ่งกว่าเราครับดังนั้นวันนี้อาตมาภาพและทีมงานจากศูนย์ปฏิบัติธรรมะเรื่องเพื่อเศรษฐกิจพอที่มาดูแลพวกเราตลอดทั้ง3
ลัง
วัน 3 วันนี้ เราก็ขออนุโมทนาบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ขอให้ท่านทั้งหลายตลอดทั้งครอบครัว จงมีความสุขความเจริญปราศจากความเจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีสุขภาพดีเราที่ร่วมกันบริจาคให้กับคนทุกข์คนยากคนลำบากอายุวันโนสุขัง พะลังขอเจริญพร วันสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมวันสุดท้ายแล้วพี่น้องที่รักทุกท่าน ร่วมมือกันบริจาคจตุปัจจัยไทยทาน เงินทองอาหารมาม่าปลากระป๋องวันนี้ได้ 20,000 กว่าแล้วเราก็จะรวบรวมส่งให้กับพี่น้องชาวศรีลังกาจำนวน 24,858 บาทแล้วตอนนี้ดังนั้นวันนี้วันสุดท้ายแล้วที่ท่านจะได้ร่วมบุญใหญ่ ทำบุญร่วมกัน ขอทุกท่านทุกคนตลอดทั้งครอบครัวจงมีความสุขความเจริญขอเจริญพร เจริญพรพี่น้องที่รักทั้งหลายวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะวันสุดท้ายแล้วที่พวกเราทุกคน จะได้ร่วมกันทำบุญใหญ่ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เกื้อกูลเขาในยามที่ลำบากยากเข็ญ พวกเราชาวไทยพี่น้องไทยพี่น้องชาวพุทธไม่ว่าเชื้อชาติไหนๆเราก็เมตตาอารีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว มีความสุขความเจริญขอเจริญพร พี่น้องที่รักทั้งหลายวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะวันสุดท้ายแล้วขอเชิญขอเชิญแล้วจากโควิดเศรษฐกิจของเราแต่ก็พี่น้องชาวศรีลังกาเนี่ยลำบากหนักยิ่งกว่าเราครับเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติจึงได้รวบรวมจตุปัจจัยเงินทองตลาดเก้ากาญจนาภิเษกท่านผู้ชมพี่น้องที่รักทั้งหลายวันนี้วันสุดท้ายแล้ววันสุดท้ายแล้วนะจากนั้นจะไม่มีใครรวบรวมส่งไปทางอากาศทางเรือหรือทางอากาศยาน
เดี๋ยววันนี้หากล่องใส่ไข่เค็มหน่อยนะ
เพราะว่ามีค่าใช้จ่าย ดังนั้นท่านโชคดีแล้วที่พวกเราได้รวบรวมเพื่อที่จะนำไป ส่งต่อกันที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก
รถ เอ้า
ตลอดทั้ง3 วัน 3 วันนี้ เราก็ขออนุโมทนาบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ขอให้ท่านทั้งหลายตลอดทั้งครอบครัว จงมีความสุขความเจริญปราศจากความเจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีสุขภาพดี มี มีทองตอบแทนกลับมาจากบุญกุศลที่ท่านได้ทำไว้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก
ร้านค้าข้างทางก็ร่วมทำบุญตลอดเลยนะคะ3 วัน เจ้าของร้านค่ะ สาธุนะคะ อนุโมทนาด้วยค่ะ
กุศลทั้งหลาย อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
รถก็เยอะนะคะ ตอนนี้รถเยอะมากเลย
นะคะ
หลวงพ่อแล้วก็ทีมงานสู้ไม่ถอยเลยค่ะตอนนี้
สัพพโรโควินาศตุ สนิจจังวุฑฒาปจายโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง ขอเจริญพร
วาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมา
ขอเจริญพรคณะสัตยาญาติโยมสาธุชนที่รักทั้งหลาย
อายุวันโนสุขังพระลัง
ร่วมกันบริจาคจตุปัจจัยไทยทาน เงินทองอาหารมาม่าปลากระป๋อง วันนี้วันสุดท้ายแล้วที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องและเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องของเราจะได้รวบรวมไปส่งที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเพื่อที่จะนำส่งต่อไปยังประเทศศรีลังกาแต่เราจะได้ร่วมกัน
ร้านค้าแม่ค้าตามข้างทางนะคะ ตอนนี้ก็ร่วมกัน ทำบุญ เพื่อให้หลวงพ่อเป็นสะพานบุญในการช่วยเหลือพระศรีลังกาตอนนี้อยู่นะคะ วันนี้รู้สึกจะเยอะกว่าเมื่อ2 วันที่แล้วเลยนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ
ปัจจัยเงินทองตอนนี้ได้ 20,000 กว่าแล้วเราก็จะรวบรวมส่งให้กับพี่น้องชาวศรีลังกาจำนวน 24,058 บาทแล้วตอนนี้
ท้าย
อ๋อเหรอคะ
เอาไปส่งที่วัดพระรามเก้า
ค่ะสาธุค่ะสาธุ
และส่งไปที่ศรีลังกาจ้ะ
ค่ะสาธุค่ะ
เกือบไม่ทันนะเนี่ย
เห็นว่าดีเลยค่ะ
แล้ววันสุดท้าย
จอด รถที่บอกเลย รถผิดแก ค่ะ
อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
ค่ะ
สาธุสาธุค่ะค่ะ
ที่รักทั้งหลายเช้าวันนี้เป็นเช้าวันสุดท้ายที่หลวงพ่อและคณะสงฆ์
คุณยายหิ้วหนักๆมาถวายหลวงพ่อเลยนะคะเนี่ย คุณยายก็สู้ไม่ถอยเลยเหมือนกัน
อายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุค่ะ สาธุนะคะคุณยายค่ะ
ดังนั้นพี่น้องชาวศรีลังกาก็รอความหวัง
ชาวบ้านอยากได้ภาพถ่ายไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะ
การ ช่วยเหลือเกื้อกูลจากพี่น้องชาวไทยดังนั้นวันนี้วันสุดท้ายแล้วที่ท่านจะได้มีโอกาสทำบุญใหญ่ร่วมกันดังนั้นอาตมาภาพพระอาจารย์ดร.
อนุโมทนาสาธุนะคะ
สังคม จากศูนย์ปฏิบัติธรรมมาบเอื้องเพื่อเศรษฐกิจพอเพียงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ พี่น้องไทยที่รักทุกท่าน ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญร่วมกุศลกันในครั้งนี้วันสุดท้ายแล้วท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับวันสุดท้ายแล้ว จตุปัจจัยเงินทองข้าวของยูกยาเวชภัณฑ์ทั้งหลายที่ท่านได้ถวายมาในครั้งนี้ตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะครับ
อนุโมทนาค่ะ
ปัจจัยเงินทองตอนนี้
สาธุค่ะ
ได้20,000 กว่าแล้วเราก็จะร่วมบุญขอเจริญพร เจริญพรพี่น้องที่รักทั้งหลายวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะวันสุดท้ายแล้วที่พวกเราทุกคน จะได้ร่วมกันทำบุญใหญ่ พี่น้องที่รักทั้งหลายวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ วันสุดท้ายแล้ว
ข้ามถนนมาใส่บาตรกันเลยค่ะตอนนี้
ทำบุญใหญ่ร่วมกันพี่น้อง ไทยที่รักทั้งหลาย
รถเยอะเลยค่ะตอนนี้ ร้านค้าทำทุกวันเลยนะคะวันนี้ก็วันสุดท้ายก็ยังทำอยู่นะคะ ก็ยังใส่อยู่ สาธุสาธุสาธุ
ไปทางอากาศทางเรือหรือทางอากาศยาน